ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ยอมรับ ใบหน้าของโม่ติงเปลี่ยนไปความกลัวที่ถูกครอบงำโดยปีศาจเฒ่าทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เธอตัวสั่นและร่างกายของเธอดูเหมือนจะต้องการก้าวออกจากร้านของซูผิงโดยสัญชาตญาณ แม้ว่าสมองจะบอกให้เธออย่าก้าวออกไปแต่ร่างกายของเธอก็ยังคงเคลื่อนไหวอย่างช้าๆแต่ในขณะนี้ชายชราจับเธอและส่ายหัวให้เธอเบาๆโม่ติงตื่นขึ้นหลุดพ้นจากความกลัวนั้นเธอรู้สึกเหมือนมีเหงื่อออกทั่วร่างกายเธอไม่คิดมาก่อนเลยว่าช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดจะเป็นตาแก่ที่ช่วยเธอผู้นี้ที่ต่อสู้กับเธอมานับไม่ถ้วน ขอบใจ ไม่มีอะไรฉันเองก็ช่วยตัวเองด้วยกลัวว่าเธอจะตามเธอเล่นงานฉันทีหลังชายชรายิ้มและพูดต่อแต่ถึงไม่มีฉันเด็กคนนี้ก็จะไม่ปล่อยให้เธอออกไป โม่ติงมองไปที่แผ่นหลังของซูผิงดวงตาของเธอสั่นไหวเล็กน้อย พวกเขาเป็นของฉันแล้วแกจะฝืนเพื่ออะไร ซูผิงมองหลินซิวที่กำลังข่มขู่อยู่นอกร้านและยิ้มเยาะใส่ ทั้งคัมภีร์ปีศาจเม็ดยาและหม้อปีศาจล้วนหันหลังให้กับแก แกควรพิจารณาตัวเองหน่อยไหมใช่ฉันได้ยินมาว่าพ่อแม่ของแกก็ทอดทิ้งแกตั้งแต่เด็ก แกเกิดมาเพื่ออยู่คนเดียวอยู่แล้วนี้ หุบปาก หลินซิวโกรธมากแกอยากตายใช่ไหม แกตายนับไหม ซูผิงดูผ่อนคลายแต่คำพูดของเขาแหลมคมมากคำสาปที่แกทำเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจจริงๆมันเป็นความผิดของพวกเขาที่พูดว่าพ่อแม่ของแกทอดทิ้งแกคู่หูของแกหันหลังให้แกนี่คือปัญหาของแกถ้าฉันเป็นแกฉันคงอายที่จะกลับชาติมาเกิด ฉันคงไม่กลับมาแน่ เส้นเลือดบนหน้าผากหลินซิวปูดขึ้นใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาก็ค่อนข้างน่ากลัวในขณะนี้คำพูดของซูผิงจี้ใจเขาทำให้เขาโกรธมาก ฉันเอาสมบัติทั้งหมดของแกมาแกโกรธใช่ไหมซูผิงยังคงยั่วยุรวมทั้งเลือดมังกรหวนกลับและเลือดฟีนิกซ์ที่แกเตรียมไว้ทั้งหมดอยู่กับฉันและมันก็อร่อยมาก หลินซิวอ้าปากค้างตัวสั่นด้วยความโกรธดวงตาของเขาเป็นสีแดงแต่เขาไม่ได้โกรธและฆ่าซูผิงทันที หลังจากที่ซูผิงหยุดพูดเขาก็กัดฟันและพูดช้าๆว่าแกทำให้ฉันหงุดหงิดมากแกไม่ต้องกลัวฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรทำให้แกมั่นใจขนาดนี้แต่ไม่เป็นอย่างนั้นแน่ให้ฉันดูหน่อยแกมีไพ่ตายอะไรถ้าไม่เด็ดพอแกก็เตรียมตัวเป็นวิญญาณและเนื้อหนังของฉัน ในขณะที่เขาพูดเขาก็ยกมือขึ้นและช่องว่างขนาดใหญ่ก็เปิดออกในความว่างเปล่าน้ำทะเลสีน้ำตาลเข้มไหลออกมาจำนวนมาก น้ำทะเลที่เย็นแยะเยือกไหลออกมาดูเหมือนว่าจะถมทั้งดาว และในน้ำทะเลนี้ปลาปีศาจขนาดมหึมาก็ค่อยๆว่ายออกมามันคือปลาตะเกียงวิญญาณ แกจะต้องชดใช้กับสิ่งที่แกทำลงไปหลินซิวพูดอย่างโกรธจัด สำหรับปลาตะเกียงวิญญาณตัวนี้หากไม่ใช่เพราะว่าเขาเพิ่งกลับชาติมาเกิดและพลังต่อสู้ของเขาไม่เพียงพอเขาคงจะฆ่ามันไปแล้วตามนิสัยเดิมของเขา ปลาปีศาจตัวสั่นเล็กน้อยมันว่ายไปมาทันทีเมื่อได้ยินคำพูดนั้นและในไม่ช้าก็สังเกตเห็นซูผิงที่ประตูร้านดวงตาของมันเบิกกว้างและดวงตาสีแดงเพลิงก็เต็มไปด้วยความโกรธมันจำชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าได้กลิ่นอายนี้มันเคยรู้สึกมาก่อนแต่มันกินไปแล้ว ห้ากก มันคำรามและพุ่งตรงไปที่ซูผิงถือว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะชายหนุ่มที่อยู่ตรงหน้ามันรวมทั้งความกลัวที่มีปีศาจเฒ่าทำให้มันต้องการฉีกถึงร่างของซูผิงให้เป็นชิ้นๆอสูรสภาวะเทพอมตะตัวที่สอง เขามีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดาจริง ไม่รู้ว่าซูผิงจะหยุดเขาได้หรือเปล่าเขาทำให้อีกฝ่ายโกรธมากแต่เขาดูไม่กลัวเลยเขาต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆแต่มันจะคืออะไรล่ะ เทพอมตะหลายคนกำลังดูอยู่โดยไม่คิดจะเข้าไปยุ่งพวกเขาต้องการดูว่าซูผิงจะรับการโจมตีจากปลาประหลาดดนยังไง ท่ามกลางฝูงชนมีเพียงไม่กี่คนที่แสดงความวิตกกังวล ในหมู่พวกเขามีสมาชิกตระกูลโหลหลานอยู่ แต่ไม่มีสิทธิ์พูดอะไรแม้จะกังวลแต่ก็ทำได้แค่เฝ้าดู โหลหลานหลานลินรู้สึกถึงความไม่สำคัญนี้อย่างลึกซึ้งเธอเป็นคนสำคัญของตระกูลโหลหลานเจ้าหญิงที่ร่ำรวยและทรัพยากรทุกอย่างก็เป็นของเธอแต่ครั้งนี้เธอรู้สึกว่าเธอไม่มีอำนาจเลยจริงๆไม่สามารถแม้แต่จะปกป้องคนคนเดียว คนในตระกูลเคยบอกเธอว่าจักรวาลนั้นโหดร้ายและเธอก็เคยเห็นฉากที่โหดร้ายนี้เช่นกัน แต่ในตอนนี้ที่เธอได้สัมผัสมันเองมันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง อันที่จริงสิ่งที่เธอประสบอยู่ตอนนี้ยังเบากว่าความทุกข์ทรมานของคนระดับล่าง เทพอมตะ ขณะที่โหลหลานหลานลินรวบรวมความกล้าที่จะพูดและกำลังจะอ้อนวอนเทพอมตะที่อยู่รอบๆตัวเธอทันใดนั้นปลาปีศาจก็หยุดกระทันหันเมื่อหัวของมันกำลังจะอ้างับเข้าไปในร้านของซูผิงร่างกายของมันเหมือนถูกไฟช็อตล้มลงนอนราบกับพื้นนอกร้านไม่ขยับเขยื้อน หางแกว่งจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแต่ไม่สามารถเหวี่ยงขึ้นลงได้ราวกับว่ามีพลังที่มองไม่เห็นอยู่บนตัวมันและกักขังมันไว้ อะไรวะ ใบหน้าของหลินซิวเปลี่ยนไปกระทันหันและพูดอย่างโกรธเคืองว่าแกทำอะไร ความคิดของปลาปีศาจมีความกลัวเจ็บปวดแต่ความกลัวนี้ไม่ได้มาจากเขาเป็นครั้งแรกที่มันรู้สึกกลัวจากสิ่งอื่น ความรุนแรงของความกลัวนี้ทำให้หลินซิวรู้สึกได้จางๆมันเห็นอะไรหลินซิวตกใจและเพ่งมองไปที่ร้านของซูผิงแต่ไม่เห็นอะไร แต่ในเวลานี้เขาสังเกตเห็นลางๆว่าอาคารของร้านค้าธรรมดานี้ไม่สามารถเจาะเข้าไปได้ นอกจากตัวอาคารที่อยู่บนพื้นผิวของร้านแล้วจากมุมมองการรับรู้ร้านเป็นเหมือนทรงกลมที่ปิดสนิท การรับรู้ของเขาไม่สามารถทะลุทะลวงไปได้ รวมทั้งใต้ดินลึกลงไปใต้ร้าน เหมือนกับมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ตรงกลางร้านกำบังสิ่งรอบข้าง ตรวจพบสิ่งมีชีวิตโจมตีร้าน นายจะฆ่ามันไหม เสียงเตือนของระบบดังขึ้นในใจของซูผิงอย่างไร้อารมณ์ ซูผิงไม่ได้ตัดสินใจทันทีเขาเหลือบไปที่ปลาตะเกียงวิญญาณบนพื้นหัวของมันมีขนาดเท่ากับร้านค้าในเวลานี้ดวงตาที่ดูร้ายและแดงก่ำเต็มไปด้วยความกลัวและวิงวอนราวกับร้องขอความเมตตา ปีศาจตัวนี้กินคนไปมากมายและมันสมควรตายแต่ไม่ปล่อยให้เสียของจะดีกว่าซูผิงตอบระบบในความคิดและพูดกับโจแอนนาที่อยู่ข้างหลังเธอต้องการอสูรไหม โจแอนนาเลิกคิ้วขึ้นและเข้าใจความคิดของซูผิงและพูดว่านายอยากมอบมันให้ฉันใช่ไหมแต่ฉันไม่สามารถทำสัญญาได้ เมื่อพวกมันตัดขาดสัญญากันเธอจะสามารถทำให้มันเชื่องได้ซูผิงพูดต่อเธอช่วยเอามันเข้าไปในร้านก่อน โจแอนนาพยักหน้าเข้าใจและก้าวไปข้างหน้าระเบิดพลังศักดิ์สิทธิ์ด้วยมือทั้งสองข้างและลากปีศาจปลาเข้าประตูร้าน หัวที่ใหญ่เท่าร้านเมื่อเข้ามาในประตูร้านก็หดลงอย่างรวดเร็วด้วยการลากของโจแอนนาร่างของปลาปีศาจตัวใหญ่ก็หดเล็กเรื่อยๆจนกลายเป็นขนาดสี่หรือห้าเมตรและถูกโจแอนนาลากเข้าไปในร้าน ปากที่หดเล็กลงอ้าปากที่เต็มไปด้วยฟันแปลกๆน่าขยะแขยงและส่งเสียงครวญคราง ซูผิงใช้พลังของร้านเพื่อลดระดับเสียง ปลาปีศาจไม่กล้าส่งเสียงอีกหลังจากเข้ามาในร้านนี้แล้วมันรู้สึกเหมือนได้เข้าไปในปากของปีศาจเฒ่าตัวสั่นไปทั้งตัวดูเหมือนว่ามีตาน่ากลัวคู่หนึ่งจ้องมาที่มันมันรู้สึกกลัวมากกว่าการอยู่ข้างๆหลินซิว มันนอนอยู่บนพื้นตัวสั่นไม่เหลือคราบความเย่อหยิ่งก่อนหน้านี้อีกต่อไป เมื่อเห็นฉากนี้เหล่าเทพอมตะต่างก็งุนงง โหลหลานหลินชิงหงเยเวียและศิษย์คนอื่นๆตกตะลึง นี่คืออสูรร้ายสภาวะเทพอมตะซูผิงจัดการกับมันง่ายอย่างนี้เลยหรอ ประเด็นคือพวกเขาไม่เห็นเขาทำอะไรและไม่เข้าใจเหตุผลด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงพวกเขาเทพอมตะเหล่านี้ก็เหมือนกันแต่พวกเขารู้สึกลางๆว่าร้านของซูผิงดูแปลกไปหน่อยและดูเหมือนว่ามีพลังที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในนั้น ซึ่งน่าจะอยู่ในอาณาจักรเทพอมตะหรือสูงกว่า ตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หลบหนี มียอดฝีมือซ่อนอยู่เทพอมตะเหมือนกันหรอ ฉันได้ยินมาว่าซูผิงย่อโลกใบเหล็กได้ตั้งแต่อยู่สภาวะชะตากรรมก่อนที่เขาจะมาเป็นศิษย์ของเซินหวงแสดงว่าต้องได้รับคำแนะนำจากยอดฝีมือมิฉะนั้นคงยากมากที่เขาจะเรียนรู้ได้ถึงขนาดนั้นด้วยตัวเอง การรับรู้ของฉันไม่สามารถเจาะเข้าไปได้แม้แต่น้อยนี่มันเกินไปไหมค่ายกลหรอ ในที่สุดเทพอมตะผู้ยิ่งใหญ่เหล่านี้ก็เข้าใจว่าทำไมซูผิงและเซินหวงจึงรีบออกมากลายเป็นว่ามียอดฝีมืออีกคนสนับสนุนซูผิงอยู่ที่นี่ ที่แท้อัจฉริยะที่ย่อโลกใบเล็กสามใบนี้มีผู้สนับสนุนที่แข็งแกร่งที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลังทำให้พวกเขาอิจฉาตาร้อนมาก นี่คือสิ่งที่แกพึ่งพา ใบหน้าของหลินซิวบิดเบี้ยวเขาสังเกตเห็นความแปลกประหลาดนี้เขามีประสบการณ์การถูกฆ่าและซุ่มโจมตีมานับครั้งไม่ถ้วน ดังนั้นเขาจึงเลือกใช้ปลาปีศาจเพื่อทดลองและก็เป็นอย่างที่เขาคิดจริงๆยิ่งกว่านั้นจิตสำนึกที่มาจากสัญญาระหว่างเขากับปลาปีศาจก็ไม่สามารถต้านทานได้ ซึ่งหมายความว่าถ้าเขาเข้าไปในร้านของซูผิงเขาก็คงจะเป็นแบบเดียวกัน ยอดฝีมือเบื้องหลังเด็กคนนั้นเป็นคนจัดการหรอปราบปลาตะเกียงวิญญาณได้อย่างง่ายดายพลังแบบนั้นน่าจะอยู่ในระดับจักรพรรดิเซียนแต่ถ้าเป็นจักรพรรดิเซียนคาดว่าเขาคงจะลงมือปราบพวกเราทุกคนไปนานแล้ว หลินซิวรีตาเด็กนั่นอยู่ในร้านและไม่ได้ออกมาตรงกันข้ามเขาจงใจทำให้ฉันโกรธและพยายามทำให้ฉันรีบเข้าไปในร้านแสดงว่าพลังของยอดฝีมือคนนั้นใช้ได้ภายในร้านเท่านั้นบางทีคนคนนั้นก็อาจจะเป็นคนสมัยโบราณเช่นกันและได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่เป็นแค่การยับยั้งที่เกิดจากความแข็งแกร่งของเขา หรืออาจจะไม่มียอดฝีมือมีเพียงค่ายกลโบราณค่ายกลนี้น่ากลัวมากและสามารถปราบปรามเทพอมตะได้ หลินซิววิเคราะห์อย่างรวดเร็วและในที่สุดก็สรุปได้ว่าไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดเขาก็ไม่ควรก้าวเข้าไปในร้านของซูผิง เขาแทบรอไม่ไหวที่จะถลกหนังและฉีกซูผิงออกเป็นชิ้นๆเขาเชื่อว่าซูผิงเองก็อยากทำแบบเดียวกันกับเขาแต่ทำไม่ได้มันแสดงให้เห็นว่าซูผิงไม่สามารถควบคุมพลังนี้ได้และพลังนี้ถูกจำกัดโดยอาณาเขต เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่รู้สึกเจ็บใจเล็กน้อยที่ปลาปีศาจถูกจับไป แม้ว่าอสูรร้ายตัวนั้นจะละเลยต่อหน้าที่และทำให้เขาสูญเสียมหาศาลเขาก็ยังไม่ฆ่ามัน ท้ายที่สุดการฆ่านั้นเสียเปล่าอย่างน้อยก็สามารถใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ ไอเด็กบัดซบอย่าเอาแต่หลบอยู่ข้างหลังคนอื่นได้แต่ลอบโจมตีไม่ขายขี้หน้าบ้างหรือไงหลินซิวตะโกนเสียงดัง ซูผิงยิ้มและกล่าวว่าการลอบโจมตีเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับแกไม่ใช่หรอ ยังไงซะเขาก็เป็นคนเทพอมตะ ดังนั้นเขาจึงไม่สมควรทำแบบนี้เขาไม่มีความกล้าแม้แต่จะออกมาต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าอย่างนั้นหรอหลินซิวพูดเสียงดัง ที่เขาพูดก็ถูกเทพอมตะไม่ทำแบบนี้ เทพอมตะทั้งหลายหลินซิวคนนี้คือปีศาจเฒ่าที่กลับชาติมาเกิดเขาไม่ใช่ศิษย์ของเทพอมตะหยงอี้อีกต่อไปเขาเพียงแค่ยืมร่างกายของหลินซิวเท่านั้นหลิวซิวตัวจริงถูกฆ่าด้วยมือของผม ซูผิงเพิกเฉยต่อหลินซิวและกระตุ้นเทพอมตะที่อยู่รายรอบแทน เทพอมตะมองหน้ากันและมีคนพูดอย่างเย็นชาว่าพ่อหนุ่มเธอเคยโกหกเรามาก่อนและเธอควรจะถูกตำหนิสำหรับสิ่งที่เธอทำ ตอนนี้เธอยังต้องการใช้เราช่วยเธออีกอย่างนั้นหรอ ซูผิงมองไปที่เทพอมตะคนนั้นศิษย์ของคุณมีส่วนร่วมในการทดสอบทำไมถึงไม่เห็นเขาอยู่ข้างคุณล่ะ ใบหน้าของเทพอมตะที่พูดเปลี่ยนไปเล็กน้อยและพูดต่ออย่างโกรธเคืองเธออยากเป็นศัตรูกับฉันอย่างนั้นหรอ ผมแค่พูดความจริงซูผิงเยาะเย้ยสั้นๆและพูดว่าศิษย์ของคุณถูกฆ่าแต่ก็ยังไม่กล้าล้างแค้นให้เขานี่สมควรที่จะเป็นเทพอมตะจริงๆหรอทำไมคุณไม่เอากระดองเต่ามาคลุมแล้วกลับบ้านไปซะล่ะ แกอยากตายนักหรือไง เทพอมตะโกรธจัดเขาไม่คิดว่าซูผิงจะกล้ามากขนาดนี้ ซูผิงเยาะเย้ยเมื่อเขาทำให้คนอื่นขุ่นเคืองแล้วเขาก็ชอบที่จะทำให้แค้นจนแน่นอกตอนนี้หลินซิวยังไม่ตายแถมเขายังต้องป้องกันการลอบจู่โจมจากเทพอมตะอย่างไรก็ตามเขาคิดจะซ่อนตัวอยู่ในร้านอยู่แล้วรอจนกว่าจะบ่มเพาะจนมีพลังป้องกันตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับเทพอมตะแล้วค่อยออกไป แกช่างจองหองนักแม้ว่าวันนี้แกจะไม่ได้เจอฉันก็คงมีใครสักคนสั่งสอนแกอยู่ดีหลินซิวแอบพอใจเมื่อเห็นว่าซูผิงก้าวร้ายใส่เทพอมตะอีกคนและพูดเยาะเย้ย เฮ้ยเด็กกำพร้าที่ถูกพ่อแม่ทอดทิ้งยังกล้าจะสอนฉันแม้แต่อสูรของแกก็ยังถูกฉันจับทำไมแกถึงยังกล้าพูดอยู่อีกเงียบไปดีกว่าไหมซูผิงเยาะเย้ย หลินซิวโกรธจนตัวสั่น ทุกคนในขณะนี้เทพอมตะพูดช้าๆจากการสังเกตของฉันและสิ่งที่ศิษย์ของฉันพูดผู้เยาว์คนนี้ที่ชื่อหลินซิวอาจถูกกัดเซาะจิตสำนึกและถูกปีศาจครอบงำแม้ว่าจะไม่ใช่ก็ตามแต่ถ้าเขาสมรู้ร่วมคิดกับอาจารย์ของเขาหยงอี้และนักบุญยังไงก็สมควรตาย จัดการกับเขาก่อนดีกว่าเรื่องอื่นค่อยว่ากัน ได้เทพอมตะคนหนึ่งพยักหน้า ได้อีกคนก็พยักหน้า พ่อหนุ่มฉันไม่สนใจความถูกผิดเธอยังเด็กและแข็งแกร่งแต่เธอต้องมีความยับยั้งชั่งใจมิฉะนั้นเธอจะสร้างศัตรูมากเกินไปซึ่งไม่ดีเส้นทางของเธอยังอีกยาวไกลเธอต้องเดินด้วยตัวเองชายชรากล่าวด้วยรอยยิ้ม เขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเซินหวง ดังนั้นเขาจึงสอนซูผิงสองสามคำ ซูผิงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยและไม่พูดอะไร เขาเข้าใจความคิดของเทพอมตะเหล่านี้แล้วก่อนหน้านี้ที่พวกเขาเงียบและไม่เคลื่อนไหวส่วนใหญ่เป็นเพราะต้องการเห็นพลังที่อยู่เบื้องหลังเขา แต่ตอนนี้เช่นเดียวกับหลินซิวพวกเขาตระหนักดีว่าพลังที่อยู่เบื้องหลังเขาถูกจำกัดอยู่ที่พื้นที่ร้านค้า ดังนั้นแผนการของพวกเขาจึงไร้ผลและจึงเริ่มเข้ามามีส่วนร่วม สำหรับเทพอมตะที่ส่งเสียงกร่นด่ากับเขาก่อนหน้านี้ซูผิงสังเกตเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่างอีกฝ่ายกับเทพอมตะหยงอี้นั้นนั้นใกล้ชิดกันและเขาก็ไม่คิดจะทำอะไร ในขณะนี้มีเพียงเทพอมตะหกคนเท่านั้นที่ยินดีจะโจมตีหลินซิวเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น เทพอมตะที่เหลือยังคงนิ่งเงียบ แกกำลังพูดเรื่องไร้สาระอะไรหลินซิวอดไม่ได้ที่จะมองเทพอมตะที่เริ่มก่อนและพูดอย่างโกรธเคืองฉันพูดไปแล้วนั่นคือกลอุบายของมันและนักบุญ มันเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดตอนนี้ฉันคือเทพอมตะฉันจะโกหกได้ยังไง พวกแกอยากจะเชื่อเด็กระดับดวงดาวมากกว่าที่จะเชื่อเทพอมตะอย่างฉันงั้นหรอ หยุดดิ้นรนเถอะ เทพอมตะกล่าวอย่างเฉยเมยมีสัญญาณมากพอที่จะแสดงว่าแกไม่ใช่ศิษย์ของหยงอี้และแกก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีกแม้ฉันจะไม่รู้ว่าทำไมแกถึงเลือกศิษย์ของเขาเป็นเป้าหมายในการกลับชาติมาเกิดแต่นั่นไม่สำคัญเพราะยังไงฉันก็จะรู้ผ่านการค้นประวัติของยุคเซียนและปีศาจในช่วงปลาย แก หลินซิวโกรธมากมองไปที่เทพอมตะคนอื่นและพบว่าพวกเขาล้อมเขาเอาไว้แล้ว บัดซบ หลินซิวรู้สึกหงุดหงิดถ้าไม่ใช่เพราะซูผิงที่เอาทั้งคัมภีร์ปีศาจและหม้อปีศาจของเขาไปรวมถึงเลือดมังกรหวนกลับและฟีนิกซ์ที่เขาเตรียมจะกินหลังจากที่เขากลับชาติมาเกิดเขาคงจะอยู่ยงคงกระพันในหมู่ราชาเซียนและพิชิตทั้งจักรวาลได้แล้ว แต่ตอนนี้เขาเพิ่งเกิดใหม่ยังอ่อนแอและในมือก็ไม่มีอาวุธสถานการณ์ตอนนี้แย่มาก ค่ะ เทพอมตะโพล่งขึ้นมากระทันหันและพุ่งเข้าหาหลินซิวท้องฟ้าทั้งหมดก็ดูเหมือนจะถูกกลืนหายดวงอาทิตย์ที่แผดเผาอย่างไร้สิ้นสุดพุ่งสูงขึ้นส่องแสงให้กับโลกราวกับอาณาจักรของเทพ อสูรร้ายที่หลินซิวนั่งอยู่แผดเสียงคำรามดุร้ายไปทางเทพอมตะเหล่านี้ อยากฆ่าฉันคิดว่าตัวเองคู่ควรอย่างนั้นหรอ สลาย หลินซิวยังระเบิดพลังปีศาจที่ไม่มีใครเทียบได้และโจมตีอย่างโจ่งแจ้งและในไม่ช้าก็ต่อสู้เทพอมตะในมิติลึกไกลเกินกว่าที่ที่ซูผิงสามารถมองเห็นได้ โชคดีที่เทพอมตะเหล่านี้ยังคงมีเหตุผลไม่ว่าจะด้วยจุดประสงค์อะไรอย่างน้อยพวกเขาก็สามารถจัดการผู้ชายคนนั้นได้ดวงตาของซูผิงเป็นประกาย เขารู้สึกลึกๆว่าพลังของเขากำลังอ่อนแอ แม้ว่าเขาจะปลอดภัยถ้าอาศัยการพึ่งพาของร้านค้าแต่ก็เป็นเรื่องยากมากสำหรับเขาที่จะจัดการกับหลินซิวเองตามลำพัง อีกฝ่ายเป็นปีศาจโบราณเจ้าเล่ห์และร้ายกาจแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะล่อเข้ามาในร้าน ก่อนหน้านี้ปีศาจปลาถูกใช้เพื่อสำรวจเท่านั้นและมันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้ปีศาจเฒ่าเข้ามาในร้านค้า ฉันต้องรีบย่อโลกใบเล็กใบใหม่ก้าวเข้าสู่อาณาจักรเจ้าดวงดาวและกลายเป็นเทพดวงดาวโดยเร็วที่สุดดวงตาของซูผิงฉายแววมุ่งมั่นและถ้าเขาสามารถกลายเป็นหลอดสวรรค์นำเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองแม้จะอยู่ต่อหน้าเทพอมตะก็ตาม ช่างเป็นเวทมนต์ที่แปลกอะไรเช่นนี้ สายตาของเทพอมตะที่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ดูเหมือนจะมองทะลุผ่านความว่างเปล่าและใบหน้าก็เคร่งขรึมเล็กน้อย เทพอมตะคนอื่นๆก็เคร่งขรึมเช่นกันความแข็งแกร่งของหลินซิวนั้นเหนือจินตนาการพวกเขาคิดว่าเทพอมตะทั้งหกคงเพียงพอที่จะปราบปรามเขาได้อย่างรวดเร็วแต่หลินซิวกลับเรียกอสูรร้ายอีกครั้งและใช้ทักษะเวทมนต์โบราณที่สูญหายไปนานทั้งแปลกประหลาดและดุร้ายและเทพอมตะคนหนึ่งก็ยังได้รับบาดเจ็บจากการลอบโจมตีของหลินซิว หกต่อหนึ่งยังเป็นแบบนี้และหลินซิวเพิ่งจะกลับชาติมาเกิด ไม่ว่าเขาจะเป็นปีศาจโบราณหรือเพียงแค่ได้สืบทอดมรดกมันก็ควรเป็นช่วงเวลาที่เขาอ่อนแออยู่ ดูเหมือนว่าสิ่งที่ศิษย์ของเซินหวงพูดจะถูกนี่เป็นหายนะอย่างแท้จริงและไม่ควรปล่อยไว้ ถ้าเด็กนั่นไม่ขโมยสมบัติของเขามาคาดว่าเขาคงรอจนแข็งแกร่งแล้วค่อยออกมาพลิกโฉมจักรวาลเป็นแน่ ยิ่งดูมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งหวาดกลัวความสามารถของหลินซิวนั้นแข็งแกร่งเกินไปเหมือนคนบ้าที่รายล้อมไปด้วยเทพอมตะหลายคนแต่ยังโจมตีอย่างดุเดือดและไม่พลาดเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าจะเทพอมตะทั้งหกจะยังไม่ได้ทุ่มสุดตัวก็ตาม ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครเต็มใจที่จะใช้ทักษะสูงสุดจัดการกับคนแค่คนเดียว ราชาเซียนของยุคนี้ไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยฮ่าฮ่า ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากมิติลึกและความว่างเปล่ารอบๆตัวของมันก็บิดเบี้ยวและเวลาก็ควบแน่นราวกับปีศาจในสมัยโบราณ ผมของเขายุ่งเหยิงดวงตาเต็มไปด้วยเจตนาฆ่าและร่างกายก็เปื้อนเลือดซึ่งส่วนใหญ่เป็นเลือดของอสูรสองตัวของเขา ปีศาจน้อยฉันจะจำแกไว้หากแกคิดว่าทำได้ก็หลบอยู่ในนั้นไปตลอดชีวิตก็แล้วกันหลินซิวยิ้มร่างกายของเขาระเบิดพลังออกมาทันทีและกลุ่มพลังแห่งความมืดก็พุ่งออกมาห่อหุ้มร่างกายของเขาราวกับดาวเคราะห์เขาทุบเข้าไปในความว่างเปล่าอย่างดุร้ายและหายออกไปในชั่วพริบตา เทพอมตะคนอื่นๆปรากฏตัวขึ้นทีละคนไล่ตามไป ซูผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาไม่คิดว่าเทพอมตะทั้งหกจะไม่สามารถปราบปรามหลินซิวได้อีกฝ่ายยังกล้าพูดขู่หรือเขาแน่ใจว่าจะหลบหนีได้ ดูเหมือนว่าปีศาจโบราณนี้จะจัดการได้ไม่ง่ายเลยจริงๆคนที่มีความสามารถมาถึงยุคต่อไปผ่านการกลับชาติมาเกิดนั้นแข็งแกร่งกว่าเทพอมตะธรรมดามากโชคดีที่เขาไม่มีอาวุธและเพิ่งเกิดใหม่ซูผิงแอบชื่นชมในตัวปีศาจเฒ่าและรู้สึกโชคดีที่มรดกนำเขาไปสู่ก้นทะเลสมบัติส่วนใหญ่จึงถูกเขาเอามา ผู้อาวุโสคุณมีวิธีหยุดเขาหรือไม่ซูผิงถามชายชราในร้านทันที ตาของชายชราจ้องมองในความว่างเปล่านอกร้านเป็นเวลานานก่อนจะถอนหายใจและส่ายหัวเขาใช้วิชาเซียนปีศาจสวรรค์หลีกหนีและหนีไปแล้ว นี่เป็นวิชาลับระดับจักรพรรดิ เขาบ่มเพาะจนถึงขั้นสูงสุดแล้วด้วยวิชาลับนี้นี้แม้ว่าจะต้องเผชิญกับราชาเซียนเจ็ดหรือแปดคน เขาก็จะสามารถหนีไปได้ ซูผิงเงียบพูดไม่ออก นี่คือสิ่งที่คุณส่งต่อให้เขาหรือเปล่า เขาเรียนรู้จากฉัน ซูผิงอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจอีกครั้งแต่แล้วเขาก็คิดอะไรขึ้นมาได้ ตอนนี้เคล็ดวิชาลับที่แข็งแกร่งนี้อยู่ในมือของเขาเองมันดูดีกว่าไหม ถ้าปีศาจเฒ่านี้ไปในอนาคตเราจะอยู่ไม่สุขแน่ซูผิงกล่าว ชายชราชำเลืองมองเขาแล้วยิ้มอย่างขมขื่นพ่อหนุ่มไม่ต้องทดสอบตาแก่ผู้นี้แล้วฉันทำอะไรไม่ได้จริงๆเว้นแต่ว่าเธอจะปล่อยให้ฉันออกไปจากที่นี่ฉันจะไล่ตามเขาเอง ซูผิงกลอกตาคิดว่าฉันโง่หรือไง จากนี้ไปคุณจะอยู่ในร้านนี้และห้ามไปไหนถ้าคุณกล้าหนีไปผมจะขังคุณไว้ซูผิงพูดอย่างเย็นชา คราวนี้เขาเสี่ยงชีวิตแทบตายแต่ก็ไม่ได้รับมรดกเขาต้องเอาคืนจากหม้อปีศาจและชายชรานี โม่ติงเคยสัมผัสกับการปราบปรามของร้านนี้มาก่อนและยังมีความกลัวอยู่ในขณะนี้เมื่อได้ยินคำพูดของซูผิงเธอก็สบถอยู่ในใจแต่เธอกลืนคำพูดนั้นไว้ที่ริมฝีปากของเธอ ในเวลานี้มีเสียงคำรามดังขึ้นในความว่างเปล่าแสงสีทองก็แยกออกและร่างขนาดใหญ่หลายสิบเมตรของเทพอมตะก็บินออกมาจากในนั้นเขาถือง้าวเหมือนเทพโบราณ อาจารย์ ซูผิงเรียกอาจารย์อย่างรวดเร็ว เซินหวงหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยหลินซิวถูกเธอปรับปรามแล้วหรอ ไม่เขาหนีไปแล้วซูผิงพูดต่อเทพอมตะหยงอี้ล่ะ หนีไปแล้วเหมือนกันเมื่อได้ยินคำพูดของซูผิงเซินหวงก็ขมวดคิ้วและเก็บง้าวของเขาเดิมทีเขาวางแผนที่จะไล่ล่าหยงอี้ต่อและซื้อเวลาให้ซูผิงแต่ซูผิงปล่อยมันหนีไปแล้วเขาก็ไม่มีความคิดที่จะต่อสู้อีก ความแข็งแกร่งของเขากับความแข็งแกร่งของหยงอี้ไม่แตกต่างกันมากนักถ้าเขาอยากจะสู้จริงๆก็ต้องใช้เวลาอย่างน้อยครึ่งปีในการต่อสู้เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ไม่เป็นไร ซูผิงรู้สึกเสียใจนิดหน่อยแต่เขารู้ดีว่าการสังหารคนในอาณาจักรเดียวกันนั้นเป็นเรื่องยากมาก ยิ่งในอาณาจักรเทพอมตะยิ่งยากเข้าไปใหญ่ส่วนใหญ่แค่บาดเจ็บยากที่จะฆ่ากันจนตาย อาจารย์คุณได้รับบาดเจ็บเข้ามารักษาอาการบาดเจ็บก่อนไหมผมมียารักษา ไม่มียาอยู่ในสภาเทพอมตะฉันจะกลับก่อนจากนั้นฉันจะไปที่ดาวดึกดำบรรพ์และถามนักบุญเซินหวงกล่าว ซูผิงขดริมฝีปากเล็กน้อยอาจารย์ไม่กล้าก้าวเข้ามาในร้านของเขาอีก เมื่อเทพอมตะคนอื่นได้ยินคำพูดของเซินหวงพวกเขาก็ดูเคร่งขรึมขึ้นเล็กน้อยเรื่องที่นักบุญเข้ามาแทรกแซงการทดสอบไม่ใช่เรื่องเล็กคราวนี้จักรวาลคงจะวุ่นวายจริงๆ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับทางช่อง